สูตรลาวพัฒนา วันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูสูตรลาวพัฒนานะครับ มาดูตัวเลขงวดที่แล้วก่อนนะครับสำหรับลาวพัฒนาที่ออกงวดที่ผ่านมานะครับ บน หกสอง ล่าง สองหก ไม่มีตัวเลขที่เข้านะครับ มาดูสูตรที่อาเตรียมมาในวันนี้นะครับ จะมีทั้งหมดสองสูตรนะครับ ดูในสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่งสูตรใหม่ ใช้ข้อมูลลาวพัฒนาในการคิดนะครับ ใช้หลักพันบวกหลักสิบและบวกสองคงที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวกหนึ่งแต้ม ต่อด้วยบวกสามแต้ม และต่อด้วยบวกสามแต้มนะครับ โดยผมจะทำย้อนกลับไปสี่งวดนะครับ เริ่มในงวดนี้นะครับ ได้หนึ่งบวกเจ็ดและบวกสองคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสิบและเลขศูนย์บวกหนึ่งแต้มได้หนึ่งบวกสามแต้มได้สี่บวกสามแต้มได้เจ็ดจากนั้นจับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดและสี่เจ็ดนะครับ ผลออกลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน ศูนย์ห้า ล่าง สี่หนึ่ง เข้า หนึ่งสี่ ตัวกลับ สี่หนึ่งครับ เมื่อต่อมาได้ สี่บวกศูนย์และบวกสองคงที่ ผลบวก เท่ากับ หก และเลขหก เลขเจ็ด เลขศูนย์และ เลขสามนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ได้เลขดังนี้ หกเจ็ด หกศูนย์ หกสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามและ ศูนย์สามนะครับผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน เก้าแปดล่าง สามเจ็ด เข้าเจ็ดสาม ตัวกลับ สามเจ็ดครับ มาต่อมา ได้ สาม บวกเก้าและ บวกสองคงที่ ผลบวก เท่ากับสิบสี่ และเลขสี่ เลขห้า เลขแปดและ เลขหนึ่งนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ได้เลขดังนี้ สี่ห้า สี่แปด สี่หนึ่ง ห้าแปด ห้าหนึ่งและ แปดหนึ่งนะครับ ผลออก ลาวพัฒนา ที่ออกในวันนี้นะครับ บน สี่ห้าล่าง เก้าหนึ่ง เข้า สี่ห้าครับ เมื่อต่อมาได้ เก้า บวกสี่ และบวกสองคงที่ ผลบวก เท่ากับสิบห้า ได้เลขห้า เลขหก เลขเก้าและ เลขสองนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ได้เลขดังนี้ ห้าหก ห้าเก้า ห้าสอง หกเก้า หกสองและ เก้าสองนะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน หกสอง ล่าง สองหก เข้า หกสอง และ สองหก ตัวกลับครับ มาต่อไปนะครับ จะเป็นในงวด สิบ ธันวาคมของสูตรที่หนึ่งนะครับ ได้ สอง บวกหกและ บวกสองคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สิบ ได้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสี่และ เลขเจ็ดนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ได้เลขดังนี้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดและ สี่เจ็ดนะครับ นี่ก็เป็นตัวเลข ของสูตรที่หนึ่ง ในวันนี้ครับ ต่อไป มาดูอีกสูตรนะครับ สูตรที่สอง สูตรใหม่ ใช้หลักพัน บวกหลักหน่วยสามครั้ง และบวกสองคงที่นะครับ จากนั้น ต่อด้วยบวกสองแต้ม ต่อด้วยบวกสามแต้ม และ ต่อด้วย บวกหนึ่งแต้มนะครับ เริ่มในวันนี้ได้ หนึ่ง บวกเก้า บวกเก้า บวกเก้าและ บวกสองคงที่ ผลบวก เท่ากับ สามสิบ ได้เลขศูนย์บวกสองแต้ม ได้สอง บวกสามแต้ม ได้ห้าบวกหนึ่งแต้มได้หก จากนั้น จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก สองห้า สองหกและ ห้าหกนะครับ ผลออก ลาวพัฒนา ที่ออกในวันนี้นะครับ บน ศูนย์ห้าล่าง สี่หนึ่ง เข้า ศูนย์ห้าครับ งวดต่อมาได้ สี่ บวกห้า บวกห้า บวกห้าและ บวกสองคงที่ ผลบวกเท่ากับยี่สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง เลขสาม เลขหก และ เลขเจ็ดนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้ หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สามหก สามเจ็ดและ หกเจ็ดนะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในงวดนี้นะครับ บน เก้าแปดล่าง สามเจ็ด เข้าสามเจ็ดครับ งวดต่อมาได้ สาม บวกแปด บวกแปด บวกแปดและ บวกสองคงที่ ผลบวก เท่ากับยี่สิบเก้า ในเลขเก้า เลขหนึ่ง เลขสี่และ เลขห้านะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้าและ สี่ห้านะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับบน สี่ห้าล่าง เก้าหนึ่ง เข้า สี่ห้า และ เก้าหนึ่งครับ เมื่อต่อมาได้ เก้า บวกห้า บวกห้า บวกห้าและ บวกสองคงที่ ผลบวก เท่ากับยี่สิบหก ได้เลขหก เลขแปด เลขหนึ่งและ เลขสองนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้ หกแปด หกหนึ่ง หกสอง แปดหนึ่ง แปดสองและ หนึ่งสองนะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับ บน หกสองล่าง สองหก เข้าหกสอง และสองหกตัวกลับครับ เมื่อต่อไปนะครับ จะเป็นในงวด สิบ ธันวาคม ของ สูตรที่สองนะครับ ได้ สอง บวกสอง บวกสอง บวกสองและ บวกสอง คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ สิบ ในเลขศูนย์ เลขสอง เลขห้าและ เลขหกนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก สองห้า สองหกและ ห้าหกนะครับ นี่ก็เป็น ตัวเลข ของสูตรที่สอง ในวันนี้ครับ และ ชุดรวมตัวเลข ที่แอดได้ในครั้งนี้นะครับ สูตรที่หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ด สูตรที่สอง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก สองห้า สองหกและห้าหกนะครับ เลขเด่น เลขหนึ่ง และเลขศูนย์นะครับ สามตัวบน สองหนึ่งเจ็ด หกศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้าและ หกศูนย์เจ็ดนะครับ รอผล วันที่สิบ ธันวาคม สองห้าหกแปดนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ